สวัสดีนะครับวันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับมื้อนี้พี่ดิวฮอดเฮียนแล้วพี่น้องนะครับ มื้ออื่นอย่าลืมนะ นี่ป้ายหมอลำเพิ่มเกิงเลยพี่น้องนี่ ถึงบ้านแล้ว นี่ ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับวันที่ 14 เมษายนนะครับ มหาสงกรานต์บ้านพี่ดิวนี่ครับ นี่ ตอนนี้เขากำลังออกไปแห่อบตพี่อบตกำลังไปฟงไปแห่นี่พี่น้อง ออกมาจากท้ายก่อนเอา หลวงพี่บอกครับ เอาคือได้พ่อหลวงพี่บัดนี้
รุ่นเดียวกัน
เอาได้พ่อมาหา
นิมนต์นิมนต์
โอ้ยนิมนต์สงน้ำเนี่ยนะครับ ไห่พรเนี่ย เอา ไห่พรเนี่ยครับ ไห่พรเป็นไหมครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
จะนำรับด้วย
ครับ
เอาอันนี้
โอ้
อันนี้
ครับ
อันนี้สิร่วมยอดทำบุญกับทางโรงเรียนน้ำเด้อ
โอ้ อนุโมทนาครับสาธุ
ทางคุณโยมดิวเนาะ
ครับ
เป็นร่วม
นี่กลับไปปักต้นเลย
อันนี้ก็ที่เป็นร่วมทำบุญน้ำโรงเรียนน้ำเลย
โอ้สาธุเลยครับ สาธุเลย นี่แหละพี่น้องบ้านพี่บ้านน้องก็อยู่แถวนี่แหละครับ
บอเอาทำ
เอาพี่ดิวมา มาหอดมาพ่อผ่าเลยนี่มือนี้สิมีรถหงรถแห่เนาะ มือนี้มีรถแห่นี่ เสียงรถแห่นะได้ยินไหม
รถแห่ตอนเช้า
เออ
หมอลำตอนบ่าย
นี่เดี๋ยวต่อยงต่อยอด เดี๋ยวดิวไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าก่อน นะพี่น้องมาตามมา นี่ล่ะ 14 เมษายนอย่าลืมมาดูหมอลำนะแฟนคลับ อุ้ยมาเจอพระเลยอ่ะ เห็นไหมดวงเฮงนะเนี่ย นี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องบ้านเขา เสียงรถแห่แหม เสียงรถแห่ตึมต่ำเลย ปฐมบันเทิงศิลป์อย่าลืมมาดูนะครับพรุ่งนี้นะวันนี้ อัปเดต 13 เมษายน
68
2568คุณอ่ะบรรยากาศ แบบดีแฮง มา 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 ตากล้องก็ตามมา มา มา นี่ 14 เมษายน ปฐมบันเทิงศิลป์ นี่ครับ ณบ้านคุณดิวธีรภัทรนะครับ ตึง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  ถึงบ้านมีคนที่บ้านมาเนาะ สวัสดีครับที่ไหนอยู่เย็นมาเนาะ อ้าว อุ้ยวันนี้แต่งตัวสวยด้วย โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอารดน้ำดำหัวว่าดีนะพ่อแม่
จ้าพอดีพอดีสงกรานต์เอาพาลูกกับพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดี
อาปาก
ค่ะ
เอาบ้านขอทอง
มาแล้วมาแล้ว
นี่มารดน้ำดำหัวมารดน้ำดำหัวพอดีครับ แม่นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ก็ได้ปะไทย แม่นั่งนี่
ไปได้
เออนั่งนี่ก็ได้
ได้ยังมาฝากแน่นอน
สุขสันต์สงกรานต์ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงปังปังร่ำรวย เอา สงกรานต์ปีนี้เด้อ ลูกมาฮอด13 เมษายนนะครับอ่ะ รดน้ำเด้อแม่ สิ่งใดที่ลูกเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อขออโหสิกรรมเด้อปะใครแนวใดเฮ็ดผิดพลาดที่ยังไปก็ขอโทษขออภัยป่าเด้อต่อไปเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่แนวดีๆเจอแต่แนวดีๆเอาใจถุงเท่า ครับเพราะเป็นอย่าง เจอแต่สิ่งดีๆอ่ะ สงกรานต์ปีนี้ขอให้แฟนคลับมีแต่ความสุขเช่นกันนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญงอกงาม พี่ดิวกามับ เขาเอิญมาขอขมาเนาะพี่น้องนะครับขอขมา สิได้อยู่บ้านไหมเหรอเด้บ้านเนี่ยเฮียนไหมอ่ะ
เจริญเจริญ
เออ เอาเหยียบหัวเห็นไหมแม่จริงๆเหยียบได้
สาธุขอ หมดกรรมขอให้ลูกธรรมะกาขึ้นเจริญเจริญเด้อขออนุญาตปากคำเด้อคุณกระทรวงรักษาคุณดิวกระดานเนี่ยขออนุญาตขออนุญาต
มา ลาขอโทษขอโพย
เจริญเด้อ ขอมีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไป
ขอหูกรรมทุกอย่างเออ
แม่ป้าของสิ่ง
จงมีความสุขตลอดปี
ตลอดไป ชัยโย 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 รักที่สุด
สุขสันต์สงกรานต์นะทุกคนวันนี้พี่ดิวก็มาถึงบ้านแล้วนะครับไหนมาแบบมาพ่อป้าพ่อแม่ครอบครัวสุขสันต์เหมือนเดิมดีใจมากๆนะครับขอบคุณแฟนคลับที่แบบติดตามกันเนาะพี่น้องนะครับขอบคุณมากๆสุขสันต์สงกรานต์สงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะ
happy ดีนี่
<laughs> ใส่เสื้อผ้าหลายคน
ไม่ขออโหสิกรรมกันแบบ หนาหักเลี้ยว แฮปปี้
นี่แหละเรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจดี
อ่ะท้ายรูปหมอง สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ 13 เมษายนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้น้องดิวก็มาถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะครับมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องพรุ่งนี้มาดูหมอลำบ้านพี่ดิวนะครับ 14 เมษายน ปฐมบันเทิงศิลป์ซอดแจ้งนะป้าไก่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เตรียมตัวเลยครับขอบคุณครับสุขสันต์วันสงกรานต์
ขอบคุณค่ะวันสงกรานต์ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์อ่ะป้าไข่บอกอันอวยพรสุขสันต์วันสงกรานต์ให้แฟนคลับเนี่ย
สงกรานต์วันสงกรานต์นะแฟนคลับ
ขอให้
ขอให้แฟนคลับ ทุกๆคนทั่วประเทศทั่วโลกขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปค่ะทุกคนค่ะ
เราดีใจ ร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณครับพอกันไหมเด้อพี่น้องนะครับ เอาไหว้ สุขสันต์วันสงกรานต์
เจริญเจริญเด้อค่ะเห็นอย่างค่ะเจริญเจริญธรรมะค่ะคือสำเร็จสำเร็จขอให้มีแต่ความสุขเฮงเฮงปังปังรับร่ำรวยรวย
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับแม่ ปัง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 รวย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 เขาบอกว่าเข้าบ้านเนี่ยต้องรับทรัพย์ก่อนแล้วด้วยการ
หมื่นล้านแสนล้าน ใช่
ดูแลบุพการีให้ดีที่สุดแล้วเราก็จะแบบมีความสุขแล้วเราก็จะเฮงปัง
ใช่เฮงเฮงปังปัง
เฮงปังแม่หอมอาหอมหอมพ่อดิวหน่อยเร็ว
หอมจุ๊บหนึ่งสอง ไปลุยกันแล้ว
สุขสันต์วันสงกรานต์หอมแย่ก่อนเร็ว
เย้เย้
วันนี้อา